ครับสวัสดีนะครับท่านผู้ชมช่อง Team Go Home นะครับวันนี้นะครับผมมาจะมาลองขับเจ้า CX-3 นะครับเป็นตัว Comfort นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปนี่เป็นสีนี่ครับจะนำอะไรมันจะลืมอีกอะ ไปครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ เดี๋ยวพี่ต้นครับสวัสดีครับ
ครับ
กดสตาร์ทตรงนี้เลยครับ แล้วตัวนี้นะครับจะเป็น wireless charge นะครับเดี๋ยวผม วางชาร์จไว้เลยแล้วกันนะครับได้ไหม อ่าได้ โอเคครับ แล้วก็ตัวนี้ครับเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้า นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราก่อนขับแล้วเราเช็คกระจกก่อนนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว แต่เวลาคุมกระจกมันเหมือนจอยสติ๊กนะครับมันก็ง่ายนิดนึง ตอนนี้รถติดมากเลยนะครับถนนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนสถานที่นะครับ เพราะว่าอยู่ตรงนี้รถมัน ติดนะครับ เราเราจะลองไปไปที่แถวสนามบินสุวรรณภูมินะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองขับตอนนี้ตอนนี้ก็รถติดเราจะลองดูพวก แบบแบบความมุดอะไรเงี้ยนะครับแต่ไม่ได้มุดมากนะ แต่ตัวนี้จะตัดพวกระบบความปลอดภัยหมดเลยใช่ไหมครับพี่ต้น
ก็ยังมีให้อยู่ครับ ยังมีระบบเตือนถนนสายตาให้นะครับ ระบบ
อ๋อยังมีอยู่
ใช่ครับ ระบบ อาร์ ซี ที เอ นะครับ
อ๋อครับผม
เตือนการจราจรด้านหลังนะครับ เวลาเราถอยออกจากช่องจอดมีให้นะครับ
อ๋อครับ แล้วกล้องกล้องรถคันอะไรก็ยังมีอยู่
กล้องมีครับ กล้องรอบคันมีให้เรียบร้อยครับ
มีครบคันอยู่ อ่าครับผม ตอนนี้อะไรยังไม่ลองเลยมากก็ดูรถติดไปทนๆไปก่อนแล้วกันนะครับ แต่นี้มันรถติดจริงๆครับไปสามโมงอะ มีมอไซค์อยู่เขาก็ดูให้ โอ้ตัวนี้ไม่ใช่ออโต้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นกระจก
ไม่ตกธรรมดา เวลาอันนี้คือ i stop นะครับก็คือมันจะดับให้อันนี้ก็เป็นซันรูฟนะครับ แต่เปิดตอนนี้ไม่น่าดีนะพี่ปิดดีกว่า <laughs> มันร้อน ตัวนี้ก็เป็นก็เป็นเครื่องเดียวกับตัว ซี เอ็กซ์ สามสิบ แล้วก็มาด้าสามแล้วก็ ซี เอ็กซ์ ห้า ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ว่ามีการ
แต่แรงม้าและบิดต่างกัน
ใช่ครับมีการปรับจูนให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นนะครับแรงม้าแรงบิดอาจจะลดลงนิดนึงนะครับแต่ก็ยังขับสนุกอยู่
อ่าครับ ครับ อ่า อืมครับ ครับก็ยังคนความสนุกของ Mazda อยู่ดี
ใช่ครับ
อ่าครับ นี่ก็รถติดแล้วครับ แล้วเราจะปิเราจะเปลี่ยนเส้นทางนิดหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกโฮนะครับ แล้วเบรกโฮปุ๊บแล้วเครื่องเขาจะดับนะครับ เราแตะอีกทีเครื่องติด อ่า ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราไม่ผูกใจเราก็กดปิดได้นะครับ แต่เราต้องเหยียบสุดใช่ไหมครับพี่ถึงเขาจะดับ
อ่าต้องเหยียบ เบรกค้างไว้จนรถหยุดสนิทนะครับ
ครับ ครับ อ่า แต่ถ้าเราเหยียบไม่สุดเขาก็จะไม่ไม่ดับ
ใช่ครับ
อ่า ความจริงก็ มาด้ามาด้าทุกรุ่นก็เป็นนะครับ แต่ถ้าเป็นมาด้าสองเขาแค่ไม่มีเบรกโฮเอง ก็ถ้าเราเราต้องเหยียบเองถึงจะดับนะครับ ประมาณนี้ แล้วตัวนี้ก็เป็นสีพิเศษด้วยก็คือเป็นสีแพลทินัมคอร์ส อ่าผมเรียกถูกละ แต่ตัวนี้นะครับเขา ก็จะตัดพวก Adaptive Cruise Control ออกไปหมดเลยนะครับ เพราะ เพื่อทำให้ราคาเบาลงใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับถูกต้องครับก็
อ่าอ่าก็แต่ก็ยังมี Cruise Control อยู่ครับ เวลาขับไกลก็ได้อยู่นะ ครับ อ่า ยังได้อยู่ แต่ว่าตัวนี้ก็ใหญ่กว่า Mazda สองนิดนึงใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับใหญ่กว่าครับฐานล้อก็ปรับ
อ่า
ขยายมากขึ้นนะครับ
ครับ เราจะไปทางสนามบินนะครับ อ่าตอนนี้มีมอมีมอเตอร์ไซค์ผ่านใบสตอใบใบสปอร์ตเขาก็จะเตือนนะครับ ไปได้ลองโค้งนิดนึง แต่ว่าไปพี่ต้นช่วงล่างของมาด้าที่ขับมาก็มันก็ดีหมดแล้วแบบมันเกาะถนนอะไรเงี้ยครับ
ก็จริงๆคนอาจจะไม่ทราบ
นะครับ
สิ่งที่ทำให้มาด้าช่วงล่างดีคือระบบ จี วี ซี Plus นะครับ
อ่าใช่
ก็จะช่วยในการ เข้าโค้งได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
อ่าอ่า
ก็ก่อนเข้าโค้งก็จะมีการลดแรงบิดนะครับ
โอ้เนี่ย
เพื่อให้หน้าจิก โค้งนะครับ
อืมครับ
ก่อนถนนมากขึ้นนะครับ แล้วก็
ก็มีทุกรุ่นเนาะไอ้ระบบเนี้ยใช่ไหมครับมาด้าสองก็มีเนาะ
ใช่ครับก็ มีตั้งแต่มาด้าสองแล้วครับก็
อ่าครับ
คือในรถใน segment เดียวกันนะครับเนี่ยมาด้าให้มาหมดเลย
ครับ
ครบทุกรุ่นทุก
อ่า
segment เลย
ครับอู้
นะครับ
อืม อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
นี่นะจุดนี้แหละที่ทำให้มาด้าขับสนุกและเกาะถนนมาก
<laughs> อ่าใช่
ซึ่ง ลูกค้าส่วนใหญ่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ
อืมครับผม อ่าแต่อันนี้จะเป็นโหมดเน้นที่เดี๋ยวเราอ่าเดี๋ยวเราลองดูตรงตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่าเนี่ย อ่าตรงนี้ก็อยู่ประมาณที่หกสิบนะครับอ่า แต่อันนี้มันดูเหมือนแบบเหมือนเหมือนเหมือนแบบมันไม่หลุดแน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับความเร็วแต่อันนี้ความเร็วอยู่หกสิบนะแต่มันไม่ควรนะแต่ว่าเราลองให้ดูว่าเออมันได้ นะครับ นี่เราขนาดนี้เราหนีมาแล้วแท้ๆนะเนี่ย <laughs> เราก็ยังเยอะเหมือนเดิมเลย แต่ตัวนี้ที่มีเหมือน ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ก็คือเป็นโหมดสปอร์ตตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้โหมดสปอร์ตแล้วทำให้เราเหยียบอันนี้เร่งแรงมันแรงขึ้นเนาะ แต่ตัวนี้เสียดายไม่มี paddle shift นะตัวนี้ เราต้องเร่งตรงนี้แทนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นการ change เกียร์จากคันเกียร์แทนนะครับ
อ่า อืม ครับผม ตอนนี้ก็จะถึงแยกแล้ว นี่เราเหยียบเบาอย่างนี้ ก็ได้เหมือนกัน อ้าว นี่เครื่องดับเลย แต่ก็อย่างว่าถ้าใครไม่ชอบอย่างนี้ก็เราก็กดตรงนี้ก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ระหว่างนี้เราก็ยังใช้หน้าจอได้อยู่ใช่ไหมครับ เราเปิดเพลงอะไรเงี้ย
ได้ครับต่อบลูทูธได้
อ่าครับ เดี๋ยวบอกบอกก่อนเดี๋ยวลิขสิทธิ์ ระหว่างนี้เราก็เปิดกล้องดูได้ใช่ไหมครับว่า ว่ารถคันหลังใกล้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ได้
ใช่ครับ
อ่า
ก็เปลี่ยนมุมมองได้ครับ
อ๋อ อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นกล้องหน้าเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้แบบเวลาเราเข้าซองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับพอซองหรือจอดเทียบฟุตบาทเราก็จะดูได้ว่ารถห่างจากฟุตบาทมากน้อยแค่ไหนนะครับ
อ่า ครับผม ตอนนี้รถติดนิดนึง อ่า ตอนนี้ไฟเขียวแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราไปเลยกันเลยนะครับ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าจะมีรถ <laughs> อยู่เยอะนิดนึง <laughs> มันอาจจะไม่ให้ไม่ค่อยสะดวกอะไรมากมายนะครับ <laughs> แต่เราลองใช้โหมดสปอร์ต ดูไหม ยังก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราลองอันนี้ดูช่วงล่างฝั่งซ้ายดูนะครับไป นี่ครับ เราใช้โหมดสปอร์ตนี้ได้ แล้ว ช่วงล่างก็โอเคนะเวลาเราโยกแซงอะไรเงี้ยครับ มีรถไหม มาไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตใช้ความเร็วสูงนะครับ อันนี้เราก็เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้นะครับเราชะลอเราก็ผลักเกียร์ลงก็ได้นะครับ อ่า อ่าประมาณนี้ก็พอแล้วอย่าเร็วมากเลย อืมไม่เปิดไฟเลี้ยวด้วย <laughs> อยู่รถไม่ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะไปหาถ่ายรูปนิดนึงนะครับ อ๋อเข้าทางเข้าสองเหรอ โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอขอหาที่ถ่ายรูปก่อนนะครับครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังจะขับกลับที่โชว์รูมใช่ไหมครับแล้วผม หลงทางมาแถวร่มเกล้า <laughs> ไม่คิดว่าจะหลงเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยว เราจะไปสรุปกันต่อนะครับว่า Mazda CX-3 คันนี้นะครับว่าเวลาขับมันเป็นยังไงบ้างโดยรวมๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยว รอติดเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่อีกทีนะครับ ตอนนี้นะครับหลังจากที่เห็นกันเมื่อสักครู่นะครับคือเราแม่งหลงทางกันนะครับแล้วทีนี้นะครับผมใกล้ถึงโชว์รูมแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเรารอหยุดหยุดเถิดแป๊บหนึ่ง ก็หลังจากที่ขับมาผมก็รู้สึกว่ารถมันเล็กกระทัดรัดแล้วก็ สำหรับผมนะ แล้วก็ เครื่อง สองพัน ด้วยก็ถือว่าแรงมากนะครับ โดยรวมผมชอบคันนี้นะครับ แต่อาจจะ แต่พวกระบบไฮเทคบางอย่างก็หายไปด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาบีบแตรด้วย อ่า ไม่ให้ไปด้วย ตอนนี้เรามาถึงโชว์รูม Mazda Go นะครับ เดี๋ยวเราไปจอดรถนะครับ แต่ตัวนี้ก็ดีที่ที่ว่ามีกล้องรอบคันนะครับ มาด้าส่วนใหญ่เขาก็ให้กล้องรอบคันมากันเกือบหมดแล้วใช่ไหมครับพี่
ก็มีทุกรุ่นแล้วครับตอนนี้
ทุกรุ่นแล้วนะครับ อ่า โอเคครับ นี่ นี่ครับประมาณนี้อ่าครับ โอเคครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่ต้นมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงก็เดี๋ยว โชว์รูม Mazda Go นะครับ จะอยู่แถวอ่อนนุชนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Team Go Home ด้วยนะครับ แล้วก็เพจคาเปอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะลงรูปคันนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ